ทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
มาค่ะมายำแซ่บๆโอ้โหต้องบอกเลยว่าอาภาเปิดแล้วรสแซ่บรสเด็ด
ยินคนละครั้ง
คุณทานแล้วคุณลืมผัวเลยอะ
อ่าสั่งกันได้จะสั่งกันได้คนละยำสองยำนะจ๊ะ
เออ
นัวรัวๆไปเลยค่ะไม่ใช่น้ำปลาร้าสุนาเร
เออบาบาบายำหอยก็มีก็คุณยำหอย
อ่าอ่ากินหอยมาหอยไหมคะคุณ
เออนี่ค่ะ
ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยมาตั้งโต๊ะพับเล็กๆขายอะไรกันเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวทำอะไรเออ
คุณไม่รู้เหรอคะ
มาอ่ะรู้แล้วจะถามเลย ปะเธอแล้วคุณอ่ะไปถึงอปพนครสวรรค์นะ
คุณไม่รู้อะไรสถานการณ์แบบนี้
โต๊ะเล็กมากอีกแล้วพูดอีกแล้วคุณไม่รู้อะไร
โต๊ะ
ก็ไม่รู้ไง
ก็ไม่รู้ไง
สถานการณ์แบบนี้นะคะคุณต้องลองแบบนี้ก่อนถ้าของเราอร่อยจริงเนี่ยลูกค้าเขาก็จะวิ่งมาหาเราเอง
นี่เริ่มจากจุดเล็กๆแบบนี้แหละ
ใช่ มาเปิดรายการกันก่อนนะคุณแม่
เปิดรายการก่อนนะคะคุณแม่
เอ้ามาแล้วสวัสดีเจ้าค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหา
ผู้หญิงทำมาหากิน
อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติคือเรากำลังจะบอกว่าใครจะไปรู้ว่าคนเราเนี่ยก็เติบโตมาจากจุดเล็กๆอย่างนี้แหละ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ค่ะ นะ
เนี่ยแม่ค้าร้านนี้ก็มาจากโต๊ะพับเล็กๆแบบนี้
แบบนี้เลยเหรอ
โต๊ะเดียวเนี่ยนะ
โต๊ะเดียวนี้ปัจจุบันนี้เป็นร้านร้านดวงดีและลืมตาอ้าปากได้เป็นเสาหลักให้กับครอบครัว
อ่า อ่า
เธอเขียนเรื่องราวของเธอมาเล่าในรายการเราเลยทนไม่ได้คุณผู้ชมค่ะที่จะเอากำลังใจนี้เนี่ยมามอบให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลย
อืม
ดูเรื่องราวฟังเรื่องราวของเธอร้านเขามีชื่อว่าร้านยำขนมจีนกำนันแชร์วันนี้ขอต้อนรับน้องปาล์มค่ะ
เย้
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
น้องปาล์มสวัสดีลูก
น้องปาล์มสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ชื่ออะไรว่าร้านกำนันแชร์
อืม
หนู
เออ
อืม
เป็นกำนันเหรอลูกหรือยังไง
เปล่าค่ะ แฟนค่ะ แฟนหนูอะค่ะ ชอบแชร์เรื่องของเสี่ยโป้ค่ะ เสร็จแล้วก็โดนบล็อกเฟซประมาณสิบกว่าเฟซแล้วค่ะ
อ่า
โดนบล็อกด้วยเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็แชร์เกี่ยวกับเรื่องทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีของเขาอะค่ะ
อ๋อ
แล้วคราวนี้บวกกับหุ่นเขาอ้วนเตี้ยค่ะ หนูก็เลยเรียกเขาว่ากำนันค่ะใช่
เหมือนกำนันอ๋
อ๋อหุ่น
ค่ะ
เป็นที่ม
อ
หุ่นแฟนหนู
า
ใช่ค่ะ
หุ่นเหมือนกำนันอ๋อ
ค่ะ หนูก็เลยเรียกเขาว่ากำนันแชร์ค่ะ
อืม
กำนันแชร์
อ่า
แล้วพอหนูจะขายยำขนมจีนหนูก็จะไม่รู้ว่าจะเอาชื่ออะไรอะค่ะถ้าจะเป็นยำขนมจีนแซบยำขนมจีนซิ่ง
อ่าฮะ
มันก็จะเหมือนคนอื่นเขา
เออ
อืม
หนูก็เลยเอาเป็นยำขนมจีนกำนันแชร์ค่ะ ให้มันมีจุดเด่น
อื
กำนันชอบ
ม
ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยค่ะ
แชร์ ฮะ
เข้าใจที่มา
อะไรทำให้ปาล์มตัดสินใจส่งเรื่องเข้ามาในรายการของเรา
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักร้านยำขนมจีนของหนูนะคะ แล้วก็
อืม
ที่มีราคาถูกค่ะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบดี
อื
และที่สำคัญนะคะ
ม
อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้อยู่อะค่ะ
อืม
อืม
ได้มีแนวทางในการทำมาหากินนะคะ จากโต๊ะพับเล็กๆ จนได้มีบ้านมีรถ
แต่ แต่ละอย่างคุณแม่ดูสิ
น่ากินมากเมนู
แซ่บๆนัวๆทั้งนั้นเลย
มีกี่เมนูลูกขา
มีอะไรบ้างลูก
จะมีเมนูยำขนมจีนนะคะยำขนมจีนปลาทูค่ะ
เนอที่เด็ดเด็ด แล้วก็
ค่ะ ยำขนมจีนทะเล สำหรับคนที่ไม่ทานทะเลนะคะ ก็จะเป็นยำขนมจีนสามสหายค่ะก็จะมีไส้กรอกปูอัดไก่ยอค่ะ
ฮอทดอกอือหือ ค่ะ
ยำมาม่าปลาร้าค่ะ
อือ
อื
ลาบทะเล
หือ
ม ม
ลาบปลาหมึกค่ะปลาหมึกของหนูจะใช้เป็นปีกปลาหมึกนะคะ
อืม
ซึ่ง
มันมันจะต่างกันยังไงลูก
กรอบค่ะ
อ๋อมันจะมีความกรอบอ่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
อืม
วุ้นเส้นโบราณ
ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะคะ
ดั้งเดิมดั้งเดิม
นี่วันนี้ต้องยำอันนี้ให้พี่นะใครอยากกินช่างมันเอาของพี่ก่อน
ได้ค่ะ
หายดึงแขน
แล้วก็จะเป็น
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ยเมนูเขาเยอะเนาะ
เนาะ
ต้องบอกว่าวัตถุดิบของเขากุ้งกุ้งปูเลยนี่ก็ใช้ของดีทั้งนั้นเลย
ใช่
ใช่
โอ
นะ
ของดี
้
ค่ะก็
อืม
ปูนี้หนูก็จะใช้ของวันต่อวันเลยนะคะก็จะเป็นของสดใหม่ค่ะ
สด อืมอือหือ
ของทะเลนะลูกเนาะมันต้องสดนะลูกเนาะ
ไม่งั้นจะเหม็น
ค่ะ
มะนาวเห็นบอ
เออ
มะนาว
กว่ามะนาวหนูคัดสรรอย่างดี
ใช่ค่ะมะนาวนี่เป็นหัวใจของร้านเลยค่ะ
อืม
มะนาวหนูก็จะใช้เป็นมะนาวแป้นสีเขียว
อืม
อืม
ค่ะไม่ใช้สีเหลืองเด็ดขาดหรือว่าไม่ใช้มะนาวผงมะนาวที่เป็นน้ำหรือมะนาวที่ร้านเขาคั้นมาให้แล้วอะค่ะ
อือหือ ต้องเป็นลูกสดๆแบบนู้นพี่ตั๊กเห็นไหมฮะต้อง
ใช่ค่ะ
คั้นใหม่ร้อย
บีบอย่างนั้นเลย
เอ้ยปาล์มปาล์ม
เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มะนาวสีเหลืองมันทำไมอะลูก
มันจะขมค่ะแล้วก็จะให้กลิ่นที่แปลกไปค่ะ
โอ้เหรอ
อ๋อ
อาหารของหนูเป็นประเภทยำอะค่ะมันต้องใช้ของที่สด
มันต้องจี๊ดจ๊าด
มาดูกุ้งแห้งของน้องค่ะกุ้งแห้งอันนี้ใช่ไหมลูกอันนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ต้องใช้จากประจวบ
ใช่ค่ะอันนี้หนูซื้อที่เขาเต่าค่ะซื้อที่สิบถึงห้าสิบโลค่ะ
ตัวไหน
นี่นะ
อือหือ
ฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ดูน่ากินนะเจ๊
แล้วก็ทอดใหม่ทุกวันด้วยนะคะ
เนี่ยอยากกินบ้าง
ทำไมต้องเป็นที่นั่นนะลูกจ๋า
ทำไมคุณไม่ลอง
ก็มันจะเป็นกุ้งเนื้อแล้วราคาถูกค่ะเพราะว่า
โอ
ไม่แล้ว
้
หนูให้เยอะ
เราทำไมกุ้งกุ้งที่อื่นไม่ได้เหรอจ๊ะหนูจ๋า
ได้ค่ะแต่ราคามันก็จะอีกเกรดนึงอะค่ะ
อ๋อมันจะแพงกว่าเหรออ๋
ใช่ค่ะ
อืม
อ
แล้วราคาเริ่มต้นยังไงลูกอาหารแต่ละจานแต่ละจาน
อืมใหม่
สี่สิบบาทค่ะถึงหกสิบบาทค่ะ
หนูขายถูกมากเลยนะลูก
เฮ้ย ปาล์มถูกมากเลยนะ
ค่ะก็หนูซื้อของทุกวันแล้วก็ของที่หนูซื้อเขาจะเป็นลูกค้าประจำอะค่ะเขาก็จะให้เราในราคาที่ต่ำลงมาได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วเขาขายนะสี่ชั่วโมงหมดแล้วอะเห็นบอกกำไรวันนึงครึ่งหมื่นจริงไหมปาล์ม
ค่ะ จริงค่ะอันนี้จะเป็นประมาณช่วงต้นเดือนค่ะต้นเดือนหนูก็จะขายได้กำไรประมาณห้าถึงหกพัน
โอ้
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
คุณแม่ดูปลาทู
ปลาทูปลาทู หนูหนู
ปลาทูนี่เขาใช้ปลาทูแท้เป็นปลาทูไทยนะคะ
อ๋อฮะ
อืม
หนูจะไม่ใช้ปลาซาบะค่ะปลาซาบะมันจะแข็งอะค่ะ
มันแข็งแข็ง
อันนี้คือเป็นปลาทูไทยบ้านเรา
ปลาหางแข็ง
ใช่ค่ะแพ็คละห้าสิบบาทค่ะสองตัวหนูจะใช้หน้าหนึ่งเลย
เนาะอืม อืมอืม
อาจจะให้น้องยำอะไรไม่อยากให้น้องยำอะไร
ยำวุ้นเส้นโบราณ
วุ้นเส้นโบราณ
คุณแม่คุณแม่รู้ไหม
อ่าหนูอ่ะ
อ่ะป้าปาล์มใส่ถุงมือเดี๋ยวเราให้น้องทำไปด้วยแล้วคุยไปด้วยแล้วกันอ่ะ
เห็นเขาบอกว่า คุยไปด้วย
อืม
เป็น
ปาล์ม
ปาล์มเห็นบอกว่าบางวันขายดีจนคนเนี่ยต่อแถวไปยืนหน้าร้านคนอื่นเขาเลยเหรอ
บังร้านคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะหนูก็จะ
เขาไม่ด่าเหรอหนู
ด่าไม่ด่าค่ะพี่เขาใจดีค่ะ
เราไม่ได้ไปแอบถ่ายร้านข้างๆใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะบังเกินไป
อ๋อ
หนูก็จะ บอกให้ลูกค้าว่าพี่สั่งไว้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวค่อยมาเอานะคะ
เออ
เพราะว่าไปยืนบังร้านคน
เออ
ค่ะ
อื่นเนาะ
เนาะ
ใส่อันเดียวก็ได้ไหม
อืมอืม
โอ้โห เป็นความแซ่บสีที่ขายดิบขายดีอะไรอย่างนี้ แค่สี่ชั่วโมงก็หมดแล้วอ่ะ เคล็ดลับความปังอร่อยเด็ดจนคนต้องต่อคิวซื้อยาวแบบนี้ก็เพราะว่าปาล์มเขาคัดสรรใส่ใจในวัตถุดิบมากเลยค่ะ โดยเฉพาะยำขนมจีนเมนูขายดีประจำร้าน โอ้โห ห้ามพลาดเลยนะคุณผู้ชมยำยั่วๆเห็นแล้วน้ำลายไหลค่ะ ปาล์มเลือกใช้น้ำปลาร้าอย่างดีมาเป็นเครื่องปรุงชูรสชาตินะคะ ลองผิดลองถูกเลือกเส้นขนมจีนที่ใช้เกือบสองปีเลยล่ะ ความใส่ใจที่ทำสดใหม่จานต่อจานก็ทำให้ยำขนมจีนของน้องปาล์มนั้นรสชาตินัวจี๊ดจ๊าดถูกปากทุกคน นี่ท้าให้ลองเลยนะว่าของเขาเด็ดจริงดีจริง เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งให้แม่แม่เนี่ยเขาลิ้มชิมรสยำยั่วๆจานนี้กันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามาติดตามชีวิตรสแซ่บของแม่ค้ายำขนมจีนคนนี้กันต่อค่ะ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะก่อนหน้านี้ตอนเปิดรายการที่พวกพี่ไอ้โต๊ะพับเล็กๆหนูเริ่มจากตรงนั้นแบบนั้นเหรอลูก
โต๊ะพับ
ก็เริ่มแรกนะคะหนูชอบทานยำค่ะแล้วคราวนี้หนูก็พอไปซื้อเขาอะค่ะมันไม่อร่อยอะค่ะ
อืมอืม
หรือว่ารสชาติไม่ถูกปากเราอะค่ะ
อืมอืม
อืม
ค่ะบวกกับหนูเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วค่ะแล้วก็วันนั้นหนูก็เลยไปซื้อมาทำค่ะพอซื้อมาทำเสร็จแล้วมันเยอะเกินจำนวนที่หนูจะกินได้ค่ะหนูก็เลยเออเอาไปขายดีกว่าพอไปตั้งโต๊ะพับขายหมดภายในครึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม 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 หมดไหม
หมดค่ะ
วันแรกอะเหรอ
ค่ะแล้ว
ไอ้ยะ
คนก็เลยบอกว่าทำอีกทำอีกหนูก็เลยโอเคทำมาเป็นยึดมาเป็นอาชีพเสริม
อืม
เสริมจากเรียนอะค่ะจนตอนนี้เป็น
อ๋อ
ค่ะ
อาชีพหลักทำให้หนูมีรายได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อ
ยำได้ยำวุ้นเส้นให้คุณแม่
ปาล์มเองเป็นเสาหลักของที่บ้านที่บ้านหนูดูแลใครบ้างลูก
ดูแลแม่ค่ะแล้วก็ลูกสาวสองคนค่ะ
อือหือ
อืม
แล้วก็มีส่งเงินให้คุณพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
ตอนนี้เหมือนเหมือนปาล์มเป็นหลักใช่ไหมหลักของ
หนูต้อง
ใช่ค่ะ
ครอบครัวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนูเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยค่ะตอนนี้
อือหือ
จนตอนนี้เปิดร้านมาได้ห้าปีแล้วค่ะ เพราะอาชีพแม่ค้าขายยำขนมจีนนี่แหละค่ะทำให้ปาล์มมีรายได้จนกล้าที่จะซื้อบ้านผ่อนรถ และตอนนี้ปาล์มก็เป็นเสาหลักของครอบครัวหาเลี้ยงทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ ปาล์มต้องดูแลลูกสองคน เลี้ยงดูแม่ และส่งเงินให้พ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งอยู่ต่างจังหวัดค่ะลำพังรายได้ของสามีทางเดียวนั้นไม่พอกับค่าใช้จ่ายในบ้านแน่นอนค่ะ และปาล์มก็ขายดีมาตลอดเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็เหมือนหลายๆคนที่ชีวิตต้องมาพังเพราะโควิด
กลุ่มลูกค้าที่หนูขายก็จะเป็นกลุ่มผู้ปกครองของโรงเรียนนะคะนักเรียน
อืมอืมอืมโรงเรียนปิด
ใช่ค่ะโรงเรียนปิดแล้วก็ห้างปิดค่ะหนูขายอยู่แถวห้างค่ะ
อ๋อ
อือหือ
อืม
แล้วก็บริษัทออฟฟิศอะค่ะหยุด หนูก็เลย ขายไม่ได้เลยค่ะ
หนูก็เลยต้องหยุดร้านไปเลยเหรอลูก
อืม
ใช่ค่ะหยุดร้าน
เหรอแล้วหนูกลับมาขายตอนไหนอะ
ก็ตอนที่มีผลกระทบด้านโควิดหนูก็ใช้เงินเก่าที่หนูหามาได้ค่ะ
อืม
อืม
ในช่วงนั้นก่อนแล้วพอโควิดครั้งที่สามกับสี่หนูก็กลับมาขายเหมือนเดิมค่ะเริ่มเริ่มเปลี่ยนการใช้การขายอะค่ะปรับตัวในการขาย
อืม อือหือ
อืม
ก็เอายำขนมจีนมาขายช่วงเช้าสรุปก็ขายไม่ได้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าของที่หนูขายมันเป็นสำหรับอาหารตอนเย็นนะคะ
อืม
อืมอืม
แซ่บๆเนาะอืม
ใช่ค่ะมันไม่เหมาะกับอาหารมื้อเช้าอะค่ะ
อือหือ
อืม
ก็หนูก็เลยขายไม่ได้เสร็จแล้วหนูก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นข้าวยำไก่แซ่บพอหนูขายข้าวยำไก่แซ่บช่วงเที่ยงหนูก็พอขายได้นะคะแต่หนูไม่เหลือกำไรเลยเพราะ
อืม
อืม
ว่าให้เยอะด้วยแล้วก็เห็นแก่เห็นใจเขาใจเราอะค่ะคนที่มาซื้อหนูก็จะเป็นพวกพนักงานนะคะ
อืมอืม
หนูก็เลยให้เยอะแล้วก็ให้เติมข้าวด้วย
อืมมันก็เลยทำให้กำไรหนูอะ
อืม
ค่ะ
ลดลง
น้อยลงน้อย
ค่ะ
อืม
ลง
เห็นบอกว่าได้น้อยได้มากยังไงก็ต้องออกไปขายเหรอ
ใช่ค่ะดีกว่าอยู่เฉยๆค่ะเพราะว่า
ดีกว่าไม่ได้ทำอ๋อ
ของที่หนูทำเนี่ยค่ะอย่างผักที่หนูจ้างหั่นนะคะก็เป็นปู่กับย่าเขาหั่นให้หนูก็ให้รายได้เขาถ้าหนูหยุดคนเดียวคนข้างหลังหนูก็อีกหลายคนเลยค่ะ
เพราะ
หนู
อืม
ฉะนั้นถ้าจะกำไรกำไรน้อยหน่อยหนูก็หนูก็ยอม
ก็เลยหยุดไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็ขาดทุนบางวันหนูก็ยอม
ค่ะ
เนี่ยแม่ค้าบางคนเห็นหลายร้านมากเป็นแบบนี้พี่ไฮายถ้าตัวเองหยุดอ่ะคนข้างหลังหยุดหมดเลยเพราะฉะนั้นต่อให้เขาได้พอดีทุนหรืออาจจะขาดทุนว่าเงินเอามาหมุนเขาก็ต้องสู้ใช่ไหม่ปาล์ม
อืมอืม ใช่ เขาก็ต้องสู้ ใช
ใช่ค่ะ
กลายเป็นแบบนี้ไปเลยอ่ะ
เห็นบอกว่าขายดีแต่สุดท้ายหนูก็ต้องหยุดเพราะว่าหนูป่วยหนูป่วยเป็นอะไรอะ
ก็หนูป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบค่ะสมองขาดเลือดค่ะ เพราะว่าจาก
นอนน้อยเปล่า
ที่หนูเครียดเรื่องโควิดเนี่ยค่ะ
อ๋
อืม
ตั้งแต่
อ
จิตใจความเครียด
ครั้งแรกยันครั้งสามครั้งสี่เลยค่ะสองสามสี่แต่หนูคิดว่าหนูตายไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ตอน
อืม
เพราะว่า
นั้นมีอาการเป็นไงบ้างลูกตอนที่ลูกเป็นอาการเป็นไงบ้างลูก
อาการหนูปวดหัวค่ะปวดหัวซีกซีกขวาเลยค่ะแล้วก็พอหนู
เออ เออเออ
อืม
กินยาแล้วมันก็หายนะคะพอป่วยปวดอีกเราก็กินยาแล้วมันก็หายจนค่ะหนูก็เลยคิดว่าหนูเป็นไมเกรนหนูปวดหัว
อืมอืม
เออ
เฉยๆเพราะว่าเราเครียดเรื่องเงินเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
อืมอืม
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วรอบสุดท้ายหนูไปขายของกลับมาแล้วก็อยู่ดีมันเหมือนคนปิดสวิตช์ไฟอะค่ะ
มันฟุบไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วค่ะแต่ว่าปิดสวิตช์ในสมองนะคะแล้วคราวนี้พอหนูเดินออกมาซีกขวาหนูก็แข็งไปเลยเหมือนคนที่ตายไปแล้วครึ่งนึงอะค่ะเพราะว่ามันหายใจไม่ได้ด้วยค่ะแล้วเสร็จแล้วคราวนี้แม่กับสามีก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลค่ะตอนแรกไปสแกนก่อนไม่เจอค่ะ
อืม
อืม
แล้วจนคุณหมอแนะนำว่าเข้าอุโมงค์ไหม
อืมอืม
ก็เลยเข้าอุโมงค์พอเข้าอุโมงค์ก็เจอเส้นเลือดข้างหลังตรงท้ายทอยค่ะ
เออ เออ
อืม
มันไม่ขึ้นไปเลี้ยงสมองอะค่ะเลยทำให้หนู
อุ้ย มันอุดตัน
หนู
เครียด
เหรอ
เขาเรียกสโตรกอะค่ะ
อื
อ๋อ
เครียดนะเครียด
ม
ค่ะ
หนูต้องหนูต้องรักษานานไหมลูก
รักหนูรักษาตัวอยู่ ไอ ซี ยู สามคืนค่ะแล้วก็มานอนห้องห้องปัจจุบันอีกหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ค่ะแล้วก็มากายภาพค่ะตอนแรกหนูเดินไม่ได้เลยค่ะหนูกายภาพครึ่งตัวจนหนูมาใช้
ทำกายภาพป่ะ
walker ใช้ไม้เท้า แล้วก็มาหัดเดินแฟนพาเดินอะค่ะช่วงที่หนูป่วยหนูก็ต้องให้แฟนหยุดงานด้วยค่ะ
อืม เพราะว่าต้องช่วยกัน
อืม
ใช่ค่ะ
พยุงหนูเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะให้พยาบงพยาบาลดูแลก็กลายเป็นค่าใช้จ่าย
อืม
แต่เห็นบอก
อีก
เออ
ปาล์มเนี่ยกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้เร็วมากกลับมาแบบหายเร็วมากเพราะว่าตั้งใจและพูดกับตัวเองว่าฉันตายไม่ได้
ใช่ค่ะ
นี่นี่เห็นไหม
เพราะอะไรคำคำนี้ถึงแบบ
โอ
ถึงก้องอยู่ในหัวหนูเสมอ
้
อืม
เพราะว่ายังมีอีกหลายชีวิตที่อยู่ที่หนูต้องดูแลค่ะถ้าหนูล้มป่วยไปคนนึงอย่างตอนนี้ค่ะอย่างทั้งค่าบ้านค่ารถหนูก็ต้องผ่อนเหมือนเดิม
อืม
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 ค่านมค่าแพมเพิร์สลูกหนูลูกหนูเรียนอีกคนนึง
อืม
อืม
ซึ่งเงินเดือนสามีหนูคนเดียวมันไม่พอค่าใช้จ่ายอะค่ะ
อือฮะ
อืมอืม
เนี่ยใช้เวลาเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่เข้ารักษาจนกายภาพจนดีขึ้นในเวลา
เออ
สองเดือนค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ อู้เร็วม
เร็ว
โอ้
าก
มาก
ยหนูหนูสู้นะ
หนูอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบแปดค่ะ
โอ้ยยังเด็กอยู
อ๋อมิน มันต้องอย่างนี้สิเราต้องไม่ถอยแล้วเนี่ยเห็นเขาฝึกเดินเมื่อกี้เห็นเดินมายังบอกว่าหนูโอเคหรือยังตอนนี้มันมัน
่ หนูต้องไม่เครียดนะ เออ
เพิ่งสองเดือนเองเนาะ
มาครบร้อยยังลูก
ยังไม่ครบร้อยค่ะมือนี้มันจะสั่นอยู่ค่ะ
อ๋
แต่แต่แต่ก็ทำ
หนูข้างซ้ายล้มเหลวค่ะ
อ
หยิบได้อยู่อะไรได้อยู่
หยิบได้ค่ะ
เพราะเขาขยันกายภาพอ่ะ
อ่า
งั้นทุกวันนี้หนูก็มาขายเองใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะขายเอง
นี่เงินเงินต้องเอามารักษาตัวหมดเลยป่ะเนี่ยลูก
ก็หมดค่ารักษาไปประมาณสองแสนนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องกินยาอยู่อาทิตย์ละห้า
อืม
อืม
พันค่ะ
อื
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 กับฝังเข็มอะค่ะ
ม
เนาะ
จริงๆแล้วส่วนหนึ่งคุณผู้ชมก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงครอบครัวด้วยนั่นแหละแต่เงินยังไม่ประเด็นสำคัญนะสำหรับปาล์มปาล์มบอกลูกค้าสำคัญมาก
อือหือ
ลูกค้าเรียกร้องใช่ไหมลูก
ใช่ไหมลูกค้าถามหา
ใช่ค่ะใช่ค่ะคิดถึงลูกค้าค่ะ
โอ้
<laughs> เราก็คิดถึงลูกค้าลูกค้าก็คิดถึงเราใช่ไหม
ย
ก็หนูได้กำลังใจจากครอบครัวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากลูกค้าค่ะลูกค้าก็จะทักมาถามประจำว่าใกล้หายยังคะแม่ค้า
เออ
อ่า
ไปทานที่อื่นมาไม่เหมือนของที่หนูทำเลย
น่าชื่นใจเนาะ
กำลังใจนะเจ
เห็นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนอะ
กำลังใจ
กำลังใจเนี่ยโอ้โห
สำคัญที่สุด ถ้าเราจะตามไปอุดหนุนแล้วปาล์มจ๋าเราจะไปได้ที่ไหน
ค่ะหนูขายของอยู่ที่เจริญกรุงห้าสิบค่ะ
ค่ะ
อ่า
ข้างโรบินสันบางรักพลาซ่าค่ะ
อ่าฮะ
อืมหนูขายตั้งแต่กี่โมงคะลูกค้า
อืม
สี่โมงถึงสองทุ่มค่ะ
คุณผู้ชมไปเร็วๆนะหรือไม่ก็โทรไปโทรไป
อ๋อ หมดเร็วนะ
โทรไปถามก่อน
โทรไปถามก่อนได้ไหมโทรเบอร์ไหนดีปาล์มจ๋า
ได้ ศูนย์หกหนึ่งค่ะหนึ่งเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองค่ะ
อ่
อ่
หรือ
า
า
Facebook ยำขนมจีนกำนันแชร์ค่ะ
จริงๆปาล์มเขาเรียนจบปริญญาตรีนะคุณแม่แต่เขาเลือกที่จะมาขายอาชีพแม่ค้า
ค่ะ
เออทำไมอะลูกเพราะอะไรอะ
หนูไม่ชอบทำงานประจำค่ะหนูขายของมาตั้งแต่หนูยังเด็กอะค่ะตั้งแต่มหนึ่ง
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็ขายอาหารสุนัขแล้วก็ขายอาหาร อาหารคนแล้วก็
อ่า
คนแน่
อืม
น้องทำ
ชอบชอบค้าขาย
ชอบค้าขายอะไร
ค่ะชอบค้าขาย
เออ
ที่ต้องค้าขายได้หมดไม่ว่าจะเป็นอาหารหมาอาหารแมว
ขายอาหารสุนัขอืม
รวมมาถึงมาอาหาร
ส่วนแล้วก็อาหารคน
อาหารคน
คนด้วย
ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เราหยิบยกมานะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเธอต่อสู้ไม่ใช่ต่อสู้กับแค่โควิด
นะ ค่ะ
ดันมาเจอสโตรกอีกโรค
โรคภัย
อ๋อ
ภัยไข้เจ็บเข้ามาคุกคามตัวเองอีกต้องลุกขึ้นมาสู้สองต่อ แล้วเราอ่ะเรา เราจะไม่ลุกขึ้นมาสู้เลยเหรอ
ชีวิตของน้องปาล์มนะ
สุดยอด
สู้
เป็นตัวอย่างเลยนะคุณแม่เนาะ
เด็ดเลยอ่ะแล้วตอนนี้ก็ลุกขึ้นมาลูกค้าก็รอด้วยอ่ะคุณผู้ชมแวะไปนะคะตามหมายเลข
อ่าฮะ สุดยอด
ใช่
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวปาล์มขาที่ส่งมาหาพี่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับความสู้ของหนูที่ทำให้พวกเราได้เห็นคุณค่า
เออ จริง วันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเลย
ค่ะ
ใช่
นะ
จริง
วันนี้ขอบคุณน้องปาล์มมากค่ะ
ขอบคุณนะ
ปาล์มจ้าขอบคุณน้องปาล์ม
ค่ะ
ขอบคุณ
นะ
ยำขนมจีนกำนันแชร์ไปได้
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
เลยเนาะเออ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามีอะไรนะคุณแม่
เด็ดกว่านี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าคนนี้สู้แล้วอีกคนก็สู้
อ่าฮะ
สู้ไม่แพ้กันเลยใช่ไหมแม่
ไม่แพ้กันเลยค่ะ
ห้ามพลาดค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โห
ชั่วโมงนี้ไม่มีใคร
ครับ โอ้โห
ขายได้มันเท่านี้อีกแล้ว
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าโนวาคุณเลือกคนถูกใจมากขอต้อนรับน้องปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ดูแบบครับสวัสดีพี่ไฮครับสวัสดีพี่สุนารีครับสวัสดีพี่ตาครับเจอกันบ่อยเลยนะช่วงนี้
สวัสดีค่ะ เจอกันบ่อยสิ
ได้ครับ
ถ้าไม่ได้ปอนะพวกพี่นอนไม่หลับ
ขอบพระคุณครับแล้วก็ใครที่ดูรายการเป็นแม่ๆอยู่ที่บ้านดูผู้หญิงทำมาหากินอยู่เราจะตื่นไปพร้อมกันด้วยเสียงของผมจะเป็นเสาประหลาดของทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนขอให้ปอเล่าเรื่องบริษัทโนวาเอง
ครับ ได้เลยครับ
ถ้าจัดลำดับนะน่าจะเป็นบริษัทต้นๆในการทำเพื่อสังคมมาก่อนหน้าโควิดอีก
ครับ ถูกต้องครับ ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงครับบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดคือต้องบอกว่าอยู่คู่คนไทยปีนี้จะเข้าปีที่สิบแล้วแล้วตลอดสิบปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าประชาชนคนไทยนั้นให้การตอบรับดี ถึงดีมาก และปรากฏว่าตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราทำ ซี เอส อาร์ คือคืนกำไรกลับ เอาเฉพาะยุคก่อนโควิดนะครับเราลงพื้นที่ไปตามชุมชนต่างๆ แล้วก็ไปร่วมบริจาค และปรากฏว่ายิ่งยุคโควิด หลายคนก็บอกว่าต้องการทั้งกำลังใจเราก็ส่งทั้งดาราทั้งพี่หญิงยงพี่หนุ่มสอนรามพี่ไทยเอกพันธ์
ค่ะ
ลงพื้นที่ไปยังชุมชนต่างๆแจกสินค้าในเครือของเรา
ค่ะ
แล้วยิ่งเฉพาะวิกฤตโควิดเราทำมากกว่านั้นครับเราทำอะไรครับเราส่งทีม call center ของเราคือทีม call center คือมีหน้าที่รับโทรศัพท์แต่ช่วงหนึ่งเราบอกว่าเราตัด call center ของเราหนึ่งในสองส่วนไปช่วยรับสายกับภาครัฐร่วมกับบริษัท Tel to Tel ของพี่เป๊กสัญชัยกับพี่ธัญญาครับแล้วเราก็ไปร่วมกับภาครัฐครับหนึ่งหกหกแปดรับสายแบ่งเบาภาระของภาครัฐได้กว่า สามหมื่น กว่าสายแล้วที่ภาคภูมิใจที่สุดคือเราช่วยประสานแล้วจัดหาจนผู้ป่วยที่ติดโควิดนะครับในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนั้นได้ไปนอนรักษาตัวกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เตียงเลยทีเดียว
โอ้อนุโมทนา
นี่คือความภาคภูมิใจจริงๆ
ใช่
ต้องขอบคุณทางโนวาออร์แกนิกต้องปรบมือให้เขาจริงๆคือต้องบอกว่าถ้าไม่ได้การตอบรับจากประชาชนดีขนาดนี้เราก็ไม่สามารถทำได้เต็มรูปแบบขนาดนี้เช่นเดียวกันและมาวันนี้ครับเราคืนกำไรกลับสู่สังคมแม่ๆถามแบบนี้ช่วงนี้ถ้าจะออกไปซื้อกาแฟ
ใช่ ใช่
นอกบ้านเสี่ยงโควิดไหมครับ
เสี่ยงไม่
เสี่ยงค่ารถก็เสีย
ไม่มีใครออกอ่ะใช
ไม่จำเป็นไม่ต้องออกวัน่นี้หารู้ไหมว่าผมจะหยิบกาแฟที่วางจำหน่ายที่ร้านบูธ ร้านวัตสันร้าน ซี เจ
อือหือ
บิ๊กซีและโลตัสนะครับซึ่งนี่คือผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายตามห้าร้านค้าที่ปอบอกนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นครับปอต้องขออภัยร้านสะดวกซื้อเพราะว่าคนออกไปข้างนอกได้น้อยมากแล้วถ้าไปร้านสะดวกซื้อโทษนะครับไม่มีใครมาแถมกาต้มน้ำแบบนี้ปอจะให้กาต้มน้ำฟรีหนึ่งเครื่อง หนึ่งพัน บาทด้วยเอาไปชงกาแฟเรามีประมาณสามร้อยสิทธิ์ก็แปลว่าใครที่ดูรายการอยู่โทรมาเป็นสามร้อยสายแรกเราให้กาต้มน้ำไปด้วย
ฟังให้ดีนะแม่นะ
อ่ะแล้วให้ถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาวฟรีหนึ่งกล่องก่อนอื่นก่อนจะมาช้อปปิ้งกันขออนุญาตให้ข้อมูลแบบนี้กาแฟทั่วไปอ่ะมันต้องหวานมันอร่อยกลมกล่อมนี่คือสิ่งที่คอกาแฟต้องการแต่หารู้ไหมว่าหวานมันอร่อยกลมกล่อมมันเกิดจากน้ำตาลน้ำตาลรับประทานมากเกินไปก่อให้เกิดโรคอะไรครับโรคอ้วนโรคเบาหวานและโรคความดันแล้วท่านผู้ชมครับถ้าผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้ผมให้รับประทานกาแฟเหมือนเดิมหวานมันอร่อยแบบนี้เอาไหมครับ
เอา
เอานะหวานมันอร่อยแต่แก้วแล้วไม่ถึงบาทแบบนี้เอาไหมครับ
เอาค่ะ
เอานะผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับกาแฟผมรสชาติเหมือนกาแฟในห้างแก้วละร้อยแก้วละสองร้อยหรือกาแฟโบราณหวานแบบไหนผมให้รสชาติแบบนั้นเดะเลย
อืม
ถ้าไม่เหมือนแม้แต่นิดเดียวผมคืนเงินทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมใช้สายพันธุ์เดียวกันกับกาแฟในร้านดังๆคือโรบัสต้าและก็ไม่พอครับผมหวานมันเหมือนเดิมแต่ข้างกล่องผมเขียนมาเลยว่าคอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและที่สำคัญครับผมหวานหวานปกติเลยนะแต่หวานจากซูคราโรสและที่สำคัญครับผมใส่ถั่งเช่าและเห็ดหลินจือลงไปในทุกแก้วซึ่งถ้าซองไหนมีรสชาติของสมุนไพรแม้แต่นิดเดียวผมคืนเงินทันทีอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มและบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับหนึ่งซองผมให้พลังงานเพียงแค่สี่สิบห้าแคล
โอ้ยน้อยนิด
คือน้อยมากคืออาบน้ำรอบนึงอ่ะก็ burn ไปร้อยแคลแล้วอันนี้แค่สี่สิบห้าแคล
อ่ะ
และบอกท่านผู้ชมแบบนี้ใครชอบกินเย็นก็เย็นๆแบบนี้ได้
ครับ
ใครชอบกินร้อนก็เป็นช็อตแบบนี้กลิ่นหอมหวานวันนี้ผมขออนุญาตเปิดโปรพร้อมกันทั่วประเทศไปดูโปรพร้อมๆกันเลยครับผู้ชมครับใครที่ดูบนหน้าจออยู่นะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทที่เห็นบนหน้าจอให้จ่ายเท่านี้พอนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณได้อะไรบ้างครับได้กาแฟผมมาทั้งหมดสิบกล่องในสิบกล่องมีทั้งหมดหนึ่งร้อยซองในหนึ่งร้อยซองแปรเปลี่ยนเป็นแก้วที่ผมถือได้ประมาณหนึ่งร้อยแก้วและประทานต่อเนื่องได้ประมาณหนึ่งร้อยวันและในเก้าร้อยเก้าสิบบาทผมแถมอย่างแรกนะผมให้กาต้มน้ำฟรีหนึ่งเครื่อง หนึ่งพัน บาทเป็นสแตนเลสแท้และผมให้ถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาวฟรีหนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลรับประทานได้หนึ่งเดือนซึ่งใครสนใจจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทพอใครสนใจโทรเลยนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดแต่ใครที่เป็นคอกาแฟแล้วไม่อยากออกไปเสี่ยงโควิดเอาไปสองชุดครับจากสิบกล่องเอาไปทั้งหมดยี่สิบกล่องแปรเปลี่ยนเป็นแก้วที่ผมถือเมื่อต้นรายการได้ประมาณสองร้อยแก้วเกือบปีนะและผมแถมกาต้มน้ำสองเครื่อง
อ่า โอ้
สองเครื่องนะและก็ไม่พอครับผมให้ถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาวสองกล่องกินสองเดือนและใครสั่งสองชุดไม่พอครับผมให้คอลลาเจนกระป๋องสีทองตราโดนัทด้วยลุกนั่งเดินนอนยืนมีความสุขและของเรามีทั้งไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์กระดูกอ่อนปลาฉลามแคลเซียมและคอลลาเจน type two ให้ฟรีอีกสองกระป๋องอีกด้วยนะครับเรียกว่าหนึ่งชุดคุ้มแล้วสองชุดของแถมมะโหลานกว่าใครสนใจโทรเลยนะครับศูนย์
ว้าว
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code บริเวณด้านหน้าจอครับกล้องจับมาที่ผมไม่ดึงผมขออนุญาตไล่เรียงของแถมแบบนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของแถมแรกนะครับผมแถมแบบนี้ครับกาต้มน้ำไร้สายแบบนี้ หนึ่งจุดแปด ลิตรครับใหญ่ไม่ใหญ่เทียบกับหน้าผมนะครับผมให้เฉพาะสามร้อยสิบที่โทรมานะครับซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้กาต้มน้ำของเราเป็นสแตนเลสแท้และใครสั่งหนึ่งชุดเอาไปหนึ่งเครื่อง
อ่า
หนึ่งพัน บาทใครสั่งเบิ้ลสองชุดเอาไปสองเครื่อง
เฮ้ย
จัดสรรปันส่วนกันเองครับเอ้าถัดมาครับผมให้ตัวนี้ครับตัวถั่งเช่าใครรู้จักถั่งเช่าตัวนี้บ้างผมเชื่อว่าหลายคนเคยรับประทาน
เฮ้ ย
อ่า
ใช่ค่ะ
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีแต่มาปีนี้หลายคนบอกว่าถั่งเช่าอย่างเดียวไม่พอ
อ่า
ผมก็เลยมีการ mix นี่ครับกระชายขาว
อ่า
mix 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 รวมกันแบบนี้สุดท้ายเป็นถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาวในกล่องนี้คุณจะได้อะไรบ้างครับได้แบบนี้ครับหนึ่งคุณได้ถั่งเช่า สองคุณได้วิตามิน บี รวมและสามครับคุณได้ประโยชน์จากกระชายขาวใครสั่งหนึ่งชุดเอาฟรีไปหนึ่งกล่องกินฟรีหนึ่งเดือนใครสั่งสองชุดเอาฟรีไปสองกล่องหกร้อยบาทกินฟรีสองเดือนนะครับหนึ่งชุดคุ้มแล้วสองชุดคุ้มกว่าแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผมแถมครับผมแถมคอลลาเจนนะสำหรับใครที่สั่งสองชุดนะครับลุกนั่งเดินนอนมีความสุขครับแต่ใครสั่งสองชุดผมให้สองกระป๋องเรามีทั้งไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์คอลลาเจน
ค่ะ
type two แคลเซียมและกระดูกอ่อนปลาฉลามนะครับลุกนั่งเดินนอนยืนมีความสุขมาดูโรงงานผมนิดนึงดีกว่าผมมาจากโรงงานเองครับนี่คือลายผลิตของเราแล้วนี่คือนะครับวิธีการผลิตของเราทุกซอง
ค่ะ
เราพิถีพิถันนะครับและโรงงานเราครับมาตรฐาน GMP และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับและโรงงานเราครับมีเครื่องหมาย Thailand Trust Mark หรือว่า ที ที เอ็ม มาตรฐานคืออะไรครับระดับสากลมาตรฐานคือระดับส่งออกนะครับสำหรับ ที ที เอ็ม ดังนั้นเมื่อเห็นโรงงานผมแล้วผมเชื่อว่าหลายคนดูแล้วชื่นชอบแน่นอนทุกท่านครับเห็นโรงงานแล้วเนาะและย้ำนะครับว่าเมื่อโรงงานเราดีสินค้าเราจึงวางจำหน่ายที่วัตสัน ซี เจ บิ๊กซี โลตัส บูธและจิฟฟี่นะครับดังนั้นเราขออนุญาตเปิดโปรรอบสุดท้ายไปดูโปรพร้อมๆกันเลยครับบอกท่านผู้ชมแบบนี้ให้จ่ายเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับโดยในเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเอากาแฟทั้งหมดสิบกล่อง
ค่ะ ค่ะ สิบกล่อง
สิบกล่องมีหนึ่งร้อยซองแปรเปลี่ยนเป็นแก้วได้หนึ่งร้อยแก้วและผมให้ของแถม หนึ่งพันสามร้อย บาทครับให้กาต้มน้ำหนึ่งเครื่อง หนึ่งพัน บาทถังเช่าผสมสารสกัดกระชายขาวสามร้อยบาทเฉพาะของแถม
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย บาทใครสั่งสองชุดเอาไปยี่สิบกล่องสองร้อยซองแปรเปลี่ยนเป็นแก้วได้สองร้อยแก้วนะครับและผมให้กาต้มน้ำฟรีสองเครื่องสองพัน
สองเครื่อง
บาทให้ถังเช่าผสมสารสกัดกระชายขาวฟรีสองกล่องกินสองเดือนและผมให้นะครับในส่วนของคอลลาเจนกระป๋องสีทองลุกนั่งเดิน
สอง
เดินนอนยืน
นอนยืดมีความสุขอีกสองกระป๋องฟรีๆย้ำเบอร์ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือใครสนใจชุดทดลองเราก็มีเหมือนกันครับสามกล่องสามสิบซองรับประทานได้ประมาณหนึ่งเดือน
ห้า ครับ
จ่ายแค่สามร้อยบาทเบอร์เดียวกันเลยครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับ พี่สุนารีจะเอาไปละเมอไหม
พี่อยากให้ปออ่ะพอพอพูดเสร็จปุ๊บต้องหงายท้องเลยอ่ะ
หงายท้องเลยครับผม
พี่สุมีอะไรคะ
พี่สุ
ไม่ต้องมองเขาว่าเขาหายใจทางไหนอ่ะ
ต้องบอกว่าขอบคุณน้องปอขอบคุณโนวานะคะที่
โอ้ขอบคุณเช่นเดียวกันครับผม
เออ
อยู่คู่กับคนไทยมาถึงสิบปี
ใช่
ครับผม
เราเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่มแหม่มเช่นเดียวกันพี่พอแล้วครับพี่สุนารีและพี่ตาครับ
ขอบคุณมากจ๋า
อ่าหมดเวลาแล้ว
พอแล้วค่ะเวลาหมดแล้ว
ชมด้วยนะคะที่ติดตามรายการ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ